สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง hobtomy เพราะที่นี่เราจริงจังในเรื่องเล่นๆนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเกี่ยวกับเรื่องราวของ synduality Noir เนี่ยก็ได้เวลากลับมาลุยกันต่อแล้วครับ แต่เนื่องจากเนื้อหาที่กำลังเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์เนี่ยทำให้เนื้อหาภายในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมากครับทางผมเนี่ยก็เลยจะกลับมาทำแบบตอนละคลิปเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะได้โฟกัสเรื่องราวได้อย่างเต็มที่ โดยในตอนที่ เก้า เนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่กำลังรอคุณผู้ชมอยู่ครับ แต่ก่อนที่จะเฉลยว่าเซอร์ไพรส์ที่ว่าเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ต้องแจ้งเตือนเพื่อนๆกันก่อนเลยครับว่าเนื้อหาภายในคลิปนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญ และบทพูดของตัวละครภายในตอนที่ เก้า หากใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Disney Plus Hotstar แล้วค่อยกลับมาฟังคลิปนี้ในภายหลังก็ได้ครับส่วนเพื่อนๆที่อยากฟังคลิปก่อนหน้าเนี่ยก็สามารถกดปุ่มตัว i ด้านบนเพื่อไปรับชม playlist สรุปของทางช่องได้เลยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นขึ้นบน carrier ของคานาตะที่กำลังเดินทางไปยัง Trader Nest ครับ ซึ่งเป็น nest ขายของที่มีตั้งแต่ถ้วยกระดาษยัน coffin เลยครับ ว่าง่ายๆเนี่ยก็คือมีขายทุกอย่างเลยนั่นเอง โดยในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยคานาตะมากับนัวแค่ สอง คนครับ ซึ่งนัวที่ขี้เซาเนี่ยก็หลับไปเป็นที่เรียบร้อย ทิ้งให้คานาตะเนี่ยขับ carrier อยู่คนเดียวครับ ทิวทัศน์โดยรอบเนี่ยก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดและสายฝนครับ แต่ในความมืดนั้นเนี่ยจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาครับ พร้อมกับแสงสีฟ้าที่วิ่งผ่านสายตาของคานาตะไปทางด้านขวาเมื่อคานาตะมองตามแสงนั้นไปเนี่ยก็พบกับการต่อสู้ระหว่าง coffin สองเครื่องครับ แต่จะพูดว่าเป็นการต่อสู้เนี่ยก็ไม่ถูกซะทีเดียวฮะ เพราะว่ามีเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นที่กำลังโจมตีอีกเครื่องอยู่ เมื่อเครื่องที่ถูกโจมตีล้มลง drifter ของเครื่องที่ทำการโจมตีเนี่ยก็ปรากฏตัวออกมาครับ เพื่อทำการตรวจสอบ coffin ดังกล่าว ที่น่าแปลกเนี่ยคือชายคนนั้นเนี่ยเดินตากฝนออกมาโดยไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรเลยครับ ซึ่งปกติแล้วฝนภายในโลกนี้จะมีพิษต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดรวมถึงมนุษย์อีกด้วยนะฮะหุ่นที่ล้มลงเนี่ยก็มีลักษณะภายนอกที่ดูเก่า ทั้งสีของตัวหุ่นและข้อต่อต่างๆเนี่ยก็ดูสภาพโทรมเอามากๆครับ เมื่อชายคนนั้นเนี่ยเดินเข้าไปตรวจสอบที่ห้องคนขับของหุ่น เขาก็ได้พบกับบางสิ่งที่คล้ายกันกับรากไม้ขนาดใหญ่ สิ่งที่ว่าเนี่ยก็คือ Ender ประเภทปรสิตครับ หลังจากที่ตรวจสอบแน่ชัดแล้วเนี่ยชายคนนั้นก็ได้บอกให้เมกัสของเขาเนี่ยแจ้งเรื่องที่พบ Ender ไปยัง nest ใกล้เคียงครับ ระหว่างที่คานาตะกำลังดูเหตุการณ์อยู่นัวก็ได้ตื่นจากฝันครับทำให้คานาตะเนี่ยได้สติแล้วกลับไปขับรถต่อเหมือนเดิม ซึ่งชายลึกลับคนนั้นเนี่ยก็เหมือนจะรู้ตัวว่าถูกคานาตะเฝ้ามองอยู่เช่นกันครับ เมื่อมาถึง Trader Nest เนี่ยคานาตะก็ได้ไปซื้อของต่างๆมากมายครับ และจบลงที่ร้านขายอะไหล่ coffin ซึ่งคานาตะเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะฮะ คานาตะพูดถึงสิ่งต่างๆภายในร้านครับราวกับเด็กที่กำลังเดินอยู่ในร้านของเล่นเลยนัวที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับออกปากเลยครับว่าคานาตะเนี่ยดูแตกต่างไปจากเดิม ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็จะมีจุดสังเกตที่ผมอยากจะชี้ให้เพื่อนๆเห็นครับ นั่นก็คือสัญลักษณ์ของเมืองอเมเซียที่อยู่บนอะไหล่ภายในร้านครับ โดยสัญลักษณ์ดังกล่าวเนี่ยจะปรากฏอยู่บนสิ่งของต่างๆ เพื่อเป็นการบ่งบอกถึงความเกี่ยวข้องและวิทยาการของอเมเซียครับ ซึ่งผมจะค่อยๆบอกจุดที่สัญลักษณ์นี้โผล่มาให้เพื่อนๆเห็นไปเรื่อยๆในคลิปนี้นะครับคานาตะเนี่ยได้หยิบอะไหล่ต่างๆที่ตัวเองสนใจและนำไปจ่ายเงินครับ ซึ่งคนขายที่เหมือนจะสนิทกับคานาตะเนี่ยก็ได้ทักเรื่องที่คานาตะมีเมกัส และได้รู้เรื่องที่คานาตะเนี่ยกลายเป็น drifter แล้ว เขาก็เลยยกอะไหล่ชิ้นหนึ่งให้กับคานาตะเพื่อเป็นของขวัญครับ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันเนี่ยชายลึกลับที่คานาตะเจอก่อนหน้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ร้านครับเขาเดินตรงมาหาเจ้าของร้านเพื่อรับอะไหล่ที่สั่งไว้ครับซึ่งบนอะไหล่เนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของอเมเซียอยู่ด้วยนะฮะโดยเพลงประกอบในฉากที่ชายคนนี้โผล่มาเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับเพลงในเกมเก่าๆเลยครับซึ่งผมก็เดาว่าเราอาจจะได้ยินเพลงนี้อีกครั้งภายในเกม Synduality Echo of Ada ก็ได้ครับเพราะชายลึกลับคนนั้นเนี่ยก็คืออัลบาคูเซพระเอกจากภาคเกมนั่นเองครับที่มาพร้อมกับเมกัสคู่หูเอดาครับผมคานาตะที่ไม่รู้จักทั้งคู่เนี่ยจึงได้ถามข้อมูลกับเจ้าของร้านครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็น Easter egg จากเกมทั้งหมดเลยนะฮะผมแนะนำให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ศูนย์ของทางช่องเนี่ยหยุดคลิปนี้แล้วไปดูข้อมูลในส่วนนั้นก่อนนะครับเพราะมีข้อมูลจากภายในเกมเนี่ยค่อนข้างมากครับและผมจะใช้ข้อมูลในส่วนนั้นเนี่ยมาประกอบการวิเคราะห์ภายในคลิปนี้ด้วยครับโดยเริ่มจากเรื่องแรกก่อนครับที่มีการบอกว่าอัลบ้าเนี่ยขับ coffin มาตั้งแต่ยุคสมัยของอเมเซียซึ่งตรงกันกับข้อมูลที่มีการปล่อยออกมาของเกมครับโดยเรื่องราวภายในเกมเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนเรื่องราวในอนิเมะราวๆยี่สิบปีครับผมเรื่องที่สองเนี่ยคือการที่อัลบ้าอยู่เบื้องหลังการล่มสลายของอเมเซียครับซึ่งข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับแต่ที่เรารู้เนี่ยคืออัลบ้าเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์การล่มสลายของเมืองอเมเซียครับผมเรื่องที่สามเนี่ยคือการที่อัลบ้าเป็นพวกเรนทายครับซึ่งคำว่าเรนทายเนี่ยจะใช้เรียกคนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากฝนบลูซิสครับอย่างที่เราเห็นในช่วงต้นเรื่องซึ่งยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะครับและคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่มีการเล่าในเกมกันต่อไปครับและสุดท้ายเนี่ยก็คือการที่อัลบ้าสร้างเมกัสด้วยตนเองครับซึ่งถ้ามองในบริบทของเกมและการเป็นผู้เล่นที่เราสามารถสร้างตัวละครเมกัสได้ในช่วงเริ่มเกมก็คงเปรียบเสมือนกับการที่เราสร้างเมกัสมาด้วยตนเองจริงๆครับรวมถึงการที่เราสามารถปรับแต่ง skill ของเมกัสภายในเกมได้ก็ทำให้เราเนี่ยดูเป็นผู้เล่นที่น่าจะมีความเชี่ยวชาญในด้านเมกัสอยู่ไม่น้อยเลยครับแต่ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะครับว่าอัลบ้าเป็นคนสร้างเมกัสมาด้วยตนเองหรือเปล่าซึ่งก็น่าจะเป็นข้อมูลที่อยู่ภายในเกมเช่นกันครับอัลบ้ากำลังตามหาอะไหล่ที่ใช้ได้กับชิปสำรองข้อมูลความจุสูงจากสมัยอเมเซียครับพูดง่ายๆก็คือหน่วยความทรงจำของเมกัสนั่นเองซึ่งพอคานาตะได้ยินเรื่องนี้เนี่ยก็รู้สึกสนใจครับและรีบวิ่งตามอัลบ้าไปในทันทีเพื่อที่จะได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับความทรงจำของเมกัสซึ่งคานาตะเนี่ยก็รัวคำถามไม่หยุดจนลืมที่จะแนะนำตัวก่อนครับอัลบ้าก็เลยปฏิเสธที่จะตอบคำถามเหล่านั้นและเดินจากไปครับทำให้คานาตะเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองทำพลาดไปอย่างมากเลยฮะหลังจากนั้นคานาตะกับนัวเนี่ยก็ได้ไปซื้อของกันต่อครับแต่นัวก็พลัดหลงกับคานาตะครับทำให้คานาตะเนี่ยต้องเดินตามหานัวไปทั่วสุดท้ายคานาตะก็พบกับนัวที่กำลังยืนอยู่ในร้านที่ดูหรูหราแห่งหนึ่งครับเธอจ้องมองของที่อยู่ในตู้อย่างไม่วางตาเลยครับซึ่งคานาตะที่เดินเข้ามาเนี่ยก็พบกับของราคาแพงที่อยู่ในตู้ซึ่งไม่ใช่เพชรพลอยแต่อย่างใดครับแต่เป็นกล้วยหอมปลอดสารพิษหวีหนึ่งเท่านั้นเองโดยจุดสังเกตที่น่าสนใจในฉากนี้เนี่ยจะมีด้วยกันสองจุดครับเริ่มจากจุดแรกคือที่มาของกล้วยหวีนี้ครับที่มาจากไดมอนด์ฟาร์มซึ่งเป็น nest ที่เคยถูกพูดถึงโดยไมเคิลก่อนหน้านี้ครับและหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีซอสโชยุยี่ห้อไมเคิลโผล่มาด้วยครับจึงเป็นไปได้สูงมากๆเลยครับว่ากิจการฟาร์มที่บ้านของไมเคิลเนี่ยน่าจะรวยเอามากๆทำให้ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมไมเคิลเนี่ยถึงสามารถเป็นหัวหน้าทีมขนาดใหญ่และมีอุปกรณ์ support ค่อนข้างเยอะนะครับจุดต่อมาเนี่ยคือเรื่องอาหารการกินครับที่เราก็ได้พูดกันไปหลายต่อหลายตอนแล้ว ซึ่งเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะกินอาหารสังเคราะห์มากกว่าก็เป็นเพราะราคาของสิ่งเหล่านี้ที่สูงเอามากๆซึ่งน่าจะมาจากปริมาณของสิ่งเหล่านั้นที่มีน้อยด้วยครับทำให้การกินอาหารสดเนี่ยดูเป็นเรื่องหรูหราและฟุ่มเฟือยเป็นอย่างมากครับวัตถุดิบต่างๆเองก็ถูกทำให้ดูมีราคาไปด้วยฮะทั้งกล้วยที่ใส่ไว้ในตู้กระจกซอสโชยุที่วางราวกับขวดไวน์ทั้งที่มองกันจริงๆแล้วเนี่ยของแต่ละอย่างก็ดูจะเป็นของที่ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปครับแต่พอเป็นโลกที่การเพาะปลูกแทบเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็กลายเป็นของหายากไปในทันทีหวังว่าวันนึงเนี่ยโลกเราจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับจะว่าไปพอผมดูข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยทำเอาผมย้อนคิดไปถึงตอนที่ชีเอลทำอาหารโดยใช้ผักสดให้คานาตะทานเลยครับที่ดูจะลงทุนในการจีบคานาตะไปไม่น้อยเลยนะครับระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังสนใจกล้วยหอมอยู่เนี่ยก็มีเสียงดังแปลกๆขึ้นใกล้ๆครับเมื่อคานาตะหันไปมองเนี่ยก็พบกับเอดาที่กำลังเหมาโชยุแทบทั้งชั้นลงตะกร้าครับแต่ระหว่างที่กำลังกวาดโชยุเหล่านั้นเนี่ยก็มีโชยุขวดหนึ่งหล่นลงมาและกลิ้งมาทางคานาตะครับทำให้คานาตะเนี่ยได้มีโอกาสแนะนำตัวและขอเลี้ยงข้าวเป็นการไถ่โทษซึ่งสิ่งที่คานาตะพามากินเนี่ยก็คือติ่มซำสังเคราะห์นั่นเองครับหลังจากนั้นคานาตะก็ได้ถามเอดาเกี่ยวกับความทรงจำของเมกัสครับซึ่งผมพอจะสรุปข้อมูลได้ประมาณนี้ครับอย่างแรกคือความทรงจำของเมกัสเนี่ยไม่สามารถแฮกเพื่อตรวจสอบหรือเขียนทับได้นะครับเพราะเมกัสทุกตัวเนี่ยจะมีระบบการป้องกันอยู่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น Zero ที่จะมีระบบการป้องกันที่ดีกว่าเมกัสตัวอื่นๆเอามากๆครับซึ่งเอดาเองเนี่ยก็เป็นเมกัสรุ่น Zero เหมือนกันครับและการจะตรวจสอบความทรงจำได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีห้องแลบหรือเทคโนโลยีระดับอเมเซียเท่านั้นครับอย่างที่สองนี่คือความทรงจำของเมกัสเนี่ยจะถูก format ทิ้งทันทีครับเมื่อยกเลิกสัญญากับ master คนเก่าแต่ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะไม่รวมถึงข้อมูลพื้นฐานนะครับเช่นชื่อของตัวเองการพูดการเดินการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆรวมถึง skill การทำงานที่ช่วยเหลือ master บางอย่างครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าแม้จะยกเลิกสัญญาแล้วเนี่ยเมกัสก็ยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันต่อไปได้ครับเพียงแต่จะไม่มีความทรงจำก่อนหน้าเท่านั้นเองและข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยก็นำไปสู่ข้อมูลอย่างที่สามครับซึ่งเป็นทฤษฎีของอัลบานั่นคือข้อมูลความทรงจำบางส่วนของเมกัสเนี่ยอาจจะถูกบันทึกลงในข้อมูลพื้นฐานครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับการที่เราทำอะไรซ้ำๆจนร่างกายของเราเนี่ยสามารถจดจำได้และทำสิ่งเหล่านั้นได้โดยอัตโนมัติครับซึ่งกว่าจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเราจะต้องฝึกฝนและมีความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นก่อนครับทฤษฎีดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นการย้อนรอยเศษเสี้ยวความทรงจำเล็กๆเหล่านั้นเพื่อนำมาประกอบสร้างเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำครับและหากเรานำส่วนต่างๆของความทรงจำเนี่ยมาประติดประต่อกันก็จะได้มาเป็นความทรงจำเดิมที่สมบูรณ์นั่นเองครับ เอดาได้ถามกับทั้งสองคนครับว่าอยากจะรู้เรื่องราวเหล่านั้นจริงๆหรอ เพราะถึงแม้จะไม่มีความทรงจำเนี่ยก็ยังสามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้ แต่ทั้งสองคนเนี่ยก็ยืนยันที่จะตามหาความทรงจำเหล่านั้นครับ เอดาเนี่ยจึงได้พาทั้งสองคนไปยัง carrier ของอัลบาที่ชื่อว่า Rabbit Hut ซึ่งเป็นการตั้งชื่อที่ล้อไปกับชื่อของ coffin ของอัลบาครับที่ชื่อว่า Bowie Rabbit นั่นเอง โดยในฉากนี้เนี่ยเราจะได้พบสัญลักษณ์ของอเมเซียที่ถูกเขียนไว้โดยรอบของ carrier ครับ ภายในนั้นเนี่ยเราจะพบกับขวดโชยุจำนวนมากครับวางเรียงกันอยู่ที่ชั้นวางขวด ซึ่งนั่นก็เพราะว่าอัลบ้าเนี่ยเป็นคนชอบโชยุเอามากๆครับ และโชยุที่ตอนนี้อัลบ้ากำลังชอบมากๆเนี่ยก็คือโชยุยี่ห้อไมเคิลนั่นเองครับผม เอดาได้ทำการชงกาแฟสดจากเมล็ดกาแฟให้กับคานาตะและนัวได้ทานครับ ซึ่งคานาตะที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็อยากเอาเรื่องนี้ไปอวดให้เพื่อนๆฟังเป็นอย่างมากครับ แต่กลายเป็นว่าเขากลับทำหน้าเหมือนจะไม่ชอบรสชาติสักเท่าไหร่ครับ ไม่นานหลังจากนั้นอัลบ้าก็ได้กลับมายังแคเรียครับซึ่งเมื่อเจอกับคานาตะและนัวอัลบ้าก็เหมือนจะไล่ให้ออกไปทันทีครับแต่เอดาก็ได้พูดเกลี้ยกล่อมให้ฟังเรื่องราวของทั้งสองคนก่อนครับซึ่งในการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยจะมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่สองจุดครับจุดแรกนี่ก็คือเรื่องที่อัลบ้าเหมือนจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและกลัวคนแปลกหน้าเอามากๆซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอัลบ้าเนี่ยอาจจะเคยโดนทำร้ายหรืออาจจะโดนหักหลังมาก่อนครับส่วนในจุดที่สองนี่คือประโยคที่ว่านัวเองก็เสียความทรงจำไปเหมือนกันซึ่งคำว่าเหมือนกันในที่นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงตัวของเอดาเองครับและนั่นก็หมายความว่าทฤษฎีของอัลบ้าเนี่ยน่าจะเป็นจริงครับโดยการตามหาความทรงจำของเอดาเนี่ยก็น่าจะเป็นแก่นหลักของ synduality ในภาคเกมอีกด้วยครับซึ่งข้อมูลทั้งสองจุดนี้เองเนี่ยก็น่าจะมีการเฉลยในภาคเกมต่อไปครับฉากต่อมาก็คือฉากที่สุสาน coffin แห่งหนึ่งครับซึ่งเอนเดอร์ปรสิตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมากลางสายฝนและได้เข้าไปสิงอยู่ใน coffin เหล่านั้นครับทำให้ผมนึกทฤษฎีบางอย่างขึ้นมาได้ครับย้ำว่าเป็นทฤษฎีที่ผมคาดเดาเองนะครับว่าเอนเดอร์ที่พวกเราเห็นกันอยู่เนี่ยอาจจะมาจากซากของสิ่งมีชีวิตบางอย่างก็ได้ครับดูจากลักษณะของเอนเดอร์บางตัวเนี่ยที่มีความคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่มีบนโลกแต่ก็มีบางตัวที่ดูแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงครับซึ่งก็เป็นไปได้ครับว่าเมื่อเอนเดอร์เนี่ยเข้าไปสิงในซากสัตว์เหล่านั้นแล้วมันอาจจะวิวัฒนาการบางอย่างหรืออาจจะรวมซากเหล่านั้นเข้าด้วยกันครับแล้วเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้ต่างไปจากเดิมก็ได้ครับแต่ก็ฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นเองไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยันครับทางด้านอัลบ้าที่ยอมช่วยคานาตะเนี่ยก็ได้พานัวไปยังเครื่องมือบางอย่างครับซึ่งเลียนแบบวิทยาการของอเมเซียครับซึ่งในการตรวจสอบความทรงจำของนัวเนี่ยจะต้องเข้าสู่สภาวะหลับก่อนครับคานาตะที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกเป็นกังวลอย่างมากแต่เอดาก็ได้ให้กำลังใจกับคานาตะครับและได้บอกว่าอัลบ้าเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญในด้านนี้มากๆเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องห่วงหลังจากนั้นนัวก็ได้ขอกล้องจากคานาตะครับเพื่อว่าตื่นมาเนี่ยเธอจะได้สามารถจดจำเรื่องราวที่ผ่านมาได้ครับและหวังว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ใช่คนที่ไม่ได้เรื่องอีกต่อไปซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยนัวเองก็ดูมีปมเกี่ยวกับเรื่องนี้เอามากๆเลยนะครับหลังจากนั้นกองทัพ Ender ปรสิตเนี่ยก็ได้เคลื่อนตัวมาใกล้กับเนสครับซึ่งทำให้เนสเนี่ยได้มีประกาศให้เหล่า Drifter ที่อยู่ภายในพื้นที่เนี่ยออกไปจัดการทันทีเหล่า Drifter ภายในเมืองเนี่ยจึงออกมาเพื่อเข้าต่อสู้กับเหล่า Ender ครับแต่ Drifter เหล่านั้นเนี่ยก็ทำอะไรกองทัพ Ender ปรสิตไม่ได้เลยนั่นก็เพราะว่าไม่ว่าจะยิงไปเท่าไหร่เนี่ยก็เหมือนมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยครับและต่อให้ยิงแขนหรือขาพังไปแล้วไม่นานร่างกายเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลับมาเชื่อมต่อกันใหม่ครับราวกับกองทัพซอมบี้ยังไงอย่างนั้นเลยซึ่งพวกมันเนี่ยก็สามารถยิงชิ้นส่วนของตัวเองออกมาเพื่อโจมตีและเจาะทะลุเข้าไปภายใน coffin ครับเพื่อชิงการควบคุมหุ่นตัวนั้นประกาศดังกล่าวเนี่ยได้แจ้งเตือนไปยัง carrier ของอัลบ้าด้วยครับคานาตะที่ได้ยินเนี่ยจึงรีบเสนอตัวว่าจะออกไปจัดการให้แต่อัลบ้าก็ห้ามไว้ครับและบอกให้อยู่ข้างๆนัวต่อไปโดยในฉากนี้เนี่ยหุ่นคู่ใจของอัลบ้าอย่างโบวี่แรบบิทเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วครับพร้อมกับเพลงประกอบที่เหมือนกันกับในตัวอย่างเกมเป๊ะๆเลยฮะและฉากการปล่อยตัวที่เราอาจจะได้เห็นในเกมอีกก็เป็นได้ครับโดยจุดสังเกตที่น่าสนใจในฉากนี้เนี่ยจะมีด้วยกันสามอย่างครับอย่างแรกเนี่ยคือสัญลักษณ์อเมเซียที่อยู่ในห้องคนขับของอัลบ้าครับ อย่างที่สองเนี่ยคือคำว่า Uniter ที่มาแทนคำว่า Drifter แทน ซึ่งก็ได้รับการเฉลยครับว่าเป็นคำเรียกของ Drifter ในสมัยก่อนนั่นเอง และอย่างสุดท้ายคืออุปกรณ์ที่สวมสำหรับตัว Drifter ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่คล้ายกับหมวกกันน็อกรวมกับแว่น วี อาร์ ที่มีขนาดใหญ่พอที่จะปิดบังหัวครึ่งบนไปได้จนหมดครับ แต่ในกรณีของอัลบ้าเนี่ยจะเหลือเพียงแค่แว่นตากันลมสีส้มเท่านั้นเอง ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะวิทยาการที่ล้ำหน้าไปมากๆของอเมเซียครับเมื่อมาถึงสนามรบเนี่ยอัลบ้าก็ได้ไล่ให้ Drifter คนอื่นๆเนี่ยถอยกลับในทันทีครับ โดยในการต่อสู้เนี่ยเขาก็สามารถรับมือกองทัพเอนเดอร์ได้ด้วยตัวคนเดียวแบบสบายๆ และจบลงด้วยการใช้ Mega Skill ของเอดาที่เป็นการระเบิดพื้นที่โดยรอบนั่นเองครับ ซึ่งประโยคที่เอดาพูดหลังจากเอาชนะกองทัพเอนเดอร์ได้เนี่ยก็น่าจะเป็น Easter egg ของ dialogue แบบเดียวกันกับในเกมครับที่น่าจะมีการพูดออกมาหลังจากที่ทำภารกิจสำเร็จแล้วครับ
Mission complete。お疲れ様でした。残留物をスキャン。朗報です。寄生されていたコフィンの一機はアメージア時代に遺棄されたものです。
หลังจากที่วิเคราะห์ข้อมูลความทรงจำของนัวเสร็จเนี่ยก็ไม่พบความผิดปกติใดๆและไม่พบความทรงจำอะไรเพิ่มเติมไปจากเดิมด้วยแต่ก็มีสิ่งที่น่าแปลกอยู่ครับนั่นก็คือการที่นัวเนี่ยมีหน่วยความจำที่มากเกินกว่าปกติครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณของชิปประมวลผลแล้วเนี่ยก็ดูแตกต่างกันมากจนเกินไปทำให้การประมวลผลของนัวเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาได้ครับถ้าเปรียบเทียบไปเห็นภาพเนี่ยก็เหมือนกับการที่คนจำนวนมากต้องการจะผ่านด่านตรวจที่มีเพียงแค่ สองถึงสาม ช่องครับโดยคนจำนวนมากที่ว่านี้ก็คือข้อมูลในหน่วยความจำครับส่วนด่านตรวจเนี่ยก็คือชิปประมวลผลนั่นเองซึ่งถ้าชิปประมวลผลมีไม่มากพอหรือเหมาะสมกับปริมาณข้อมูลนั้นๆเนี่ยก็จะทำให้ชิปต้องทำงานหนักและเกิดปัญหาคอขวดของข้อมูลได้ครับซึ่งนั่นก็ทำให้ชิปประมวลผลต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อประมวลผลให้เร็วขึ้นและทำให้ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะขึ้นจากเดิมครับต่อให้นัวจะมีการปรับแต่งระบบไฟฟ้ามาแล้วแต่มันก็ยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานอยู่ดีครับทำให้นัวต้องเข้าสู่ภาวะหลับเพื่อสำรองไฟในที่สุดและนี่ก็เป็นการเฉลยถึงเหตุผลที่เราได้เห็นนัวหลับเป็นประจำนั่นเองคานาตะที่คิดว่าสาเหตุนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้นัวเนี่ยใช้ Mega Skill ไม่ได้ ซึ่งอัลบ้าก็ได้อธิบายเสริมครับว่าถ้า Uniter หรือ Drifter เนี่ยสามารถแบ่งเบาภาระในการประมวลผลได้ ก็จะสามารถใช้ Mega Skill ได้ครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้เห็นนัวเนี่ยใช้ Mega Skill หลังจากที่คานาตะเก่งขึ้นมากแล้วนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกครับว่าตัวของนัวเนี่ยเป็นเมกัสรุ่นต้นแบบที่ใช้ในการทดลองบางอย่างฮะซึ่งในยุคสมัยของอเมเซียเนี่ยก็ได้มีการทดลองอยู่หลายแบบครับเพื่อพิสูจน์ขีดความสามารถของเมกัสอยู่ด้วยครับหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคานาตะกับนัวก็ได้แยกกับอัลบ้าเพื่อเดินทางกลับไปที่เมืองของตน ซึ่งอัลบ้าที่อยู่กับเอดาแค่สองคนเนี่ยก็ได้พูดถึงข้อมูลที่น่าสนใจอยู่สองอย่างครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือการที่นัวเนี่ยมี black box อยู่ครับ ซึ่งไม่สามารถวิเคราะห์ได้ เอดาเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจครับว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไร จึงตัดสินใจที่จะไม่เปิดดูโดยพลการครับจากข้อมูลที่ว่ามาเนี่ยผมก็มีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องชื่อของนัวครับที่น่าจะมาจากเรื่องของ black box ที่อยู่ภายในตัวเธอนั่นเองครับอย่างสุดท้ายคือข้อมูลของปาสคาลครับที่ได้รับการเฉลยแล้วครับว่าไม่ได้เป็นชื่อของ master แต่เป็นชื่อโครงการบางอย่างครับซึ่งประเด็นทั้งสองอย่างเนี่ยก็น่าจะได้รับการเฉลยในอนาคตครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลจุกๆ และ Easter egg จากเกมแบบจัดเต็ม ที่ผมบอกเลยครับว่าตอนแรกที่ผมดูเนี่ยก็รู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่หลายครั้งเลยครับทำเอาผมเนี่ยอยากเล่นเกม Synduality Echo of Ada เร็วๆเลยฮะแล้วเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกยังไงกันบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดตอนหน้าว่าจะมีจุดสังเกตอะไรมาเพิ่มเติมอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม หรือกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้มาฟังเรื่องราวเล่นๆที่เราจะมาพูดกันอย่างจริงจังได้ที่ Hobtomy เพราะที่นี่เราจริงจังในเรื่องเล่นๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Enjoy your hobby สวัสดีครับ